ขึ้นเปลี่ยนทุกลูกจริงๆครับพี่หมู แจ็คจุกมาแล้วใส่คาที่สลับสีอยู่นิ่งเลยครับผมใบนี้ เอาครับพี่อ๋องครับลูกนี้เข้าวงมาครับ จุกวับ ตึบ โอ้โหใบนี้เนี่ยขึ้นคุมโซนมาใบแรกก็ถือว่าคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะเอาครับเรามาดูครับผมพี่หมู ลูกนี้เนี่ยจะขึ้นมาคุมโซนเปลี่ยนได้หรือเปล่า แต่ถ้าเปลี่ยนได้นี่โอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ เข้ามาครับลูกนี้ จุ๊บวับตึบลูกนี้ มีแต่แกนนิดนึงแต่น่าจะ โอ้โหเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ โอ้โหเปลี่ยนด้วยครับทุกคน ขึ้นดีเกินนะฮะ เอาครับพี่แจ็คสราวุธศรีบุญเพ็งครับผม ลูกนี้ครับจะตีครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง โอ้โหขึ้นเปลี่ยนทุกลูกจริงๆครับพี่หมู แจ็คจุกมาแล้วใส่คาที่สลับสีอยู่นิ่งเลยครับผมใบนี้ โอ้โห slow motion แม่งเอ้ย ไม่น่าเลยนะครับมาพังตอนนี้ กูช็อตโคตรเด็ด ทุกคน ตีติดไปได้สองแต้ม พี่หมูครับลูกนี้จะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าฮะ จุกมาตึบลูกนี้โอ้โหเปลี่ยนทุกเม็ดจริงๆครับผมนะ พี่หมอหมู โอ้โหสมตำแหน่งครับ รองเยาวชนแชมป์โลกครับผมในอดีต นะ เอาครับพี่แจ็คครับลูกนี้ตีโดนรับสองตีติดรับสาม เข้าวงมา ลูกนี้ จุกบับตีสกิดได้สองแต้มครับ เอายังไงครับ ทางด้านทีมของ DMC พี่หมูครับโอ้โหจะขึ้นอีกฮะ ถือว่าขึ้นเหนียวมากๆเลยนะพี่หมูฮะ เอาครับลูกนี้จะเหนียวได้อีกหนึ่งใบหรือเปล่า จุกมาตึบแล้ว เปลี่ยนทุกลูกจริงๆฮะ เกาะแก่นนี่เป็นปิงเลยทีเดียว เอาครับพี่แจ็คสราวุธศรีบุญเพ็งครับจะตีครบหรือเปล่าต้องมาดูผมลูกนี้ ตีโดนรับสอง ตีติดรับสาม เข้าวงมา จุก จับ โดนทุกใบเหมือนกันครับพี่แจ็คสราวุธศรีบุญเพ็ง ไม่มีพลาดเหมือนกันนะ เอาครับพี่อ๋องจะ ไปไล่เหมือนกันนะผมดูจากทรงนี้แล้ว นี่ครับเดียมสี่ตีสวนแล้วตีทีละใบครับผมมาครับตีโดนรับสองตีติดรับสามหรือเปล่าฮะ โอ้โหจะตีอีกหนึ่งใบครับ จุ๊บบับ ผิดครับผมลูกนี้ เอาครับในสนามยังเสียอยู่1แต้มให้กับวังโบราณอยู่ จุ๊บปั๊บแล้วตีติดเลยครับใบสุดท้าย1 2 3แต้มในสนาม เอาครับพี่อ๋องครับเหลืออีก2ใบในมือ กับสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,000 กว่าคนด้วยฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับ ใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย เอาครับเรามาดูครับผมพี่อ๋อง ลูกนี้จะขึ้นไป อยู่ตรงไหนครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าลูกนี้ตัดขึ้นมาเป็นที่2ก็ยังดีนะครับ จุ๊บมับ ตุ๊บ โอ้โห น่าจะเปลี่ยนเลยหรือเปล่าครับผมใบนี้ โอ้โหได้1แต้มเลยฮะ ดูฮะขึ้นมาใบนี้ได้1แต้มเลยครับพี่อ๋อง เอาครับเรามาดูครับผมลูกที่2ครับ ตอนนี้ในสนามได้อยู่1แต้ม ลูกนี้จบครับ ตุ๊บ โอ้โหแล้วเก็บแต้มที่2ไปได้ครับผมทางด้านทีมของวังโบราณทำให้สกอร์ตอนนี้เลื่อนไปเป็น9-3โอ้โห